แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 6 เลขเด่นสายวิ่งรูดวันนี้ 8 เลขรองสายวิ่งรูดวันนี้ 0 เลขแนวทาง 2 ตัวประจำวันนี้ 8 0 8 7 8 1 0 1 0 5 8 2 0 2 0 9 8 5 0 4 เลขแนวทางชุด 3 ตัววันนี้ 8 0 3 1 3 8 8 2 2 อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook อาจารย์เป้าเลขปลดหนี้และช่อง YouTube หวยซองขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางวันนี้สวัสดีครับ